เอาเลยน้ำมาแล้วครับน้ำหน้านี้นะครับ
แป๊บเดียวนะเดี๋ยวมาเข้าแถวใหม่ ขอติดกล่องก่อนแป๊บนึงค่ะ
น้ำมาด้านนี้เลยครับน้ำ
เอากะทิโรย แล้วก็ตักตัวนี้ใส่ ผักแยก ปากหม้อหยุดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขอใส่จานใส่อะไรให้พระให้นั่นก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวยืนรอจะนาน เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
กะทินะครับ
แล้วก็ของใครอีกคนนะ ปากหม้อหยุดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะตักใส่ให้พระให้นั่นก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเข้าแถวนะคะ เข้าอยู่มันจะนานไม่ใช่อะไร
ครับ